บลูเบอร์รี่ป่าครับซึ่งมีหน่วยถึง เก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ORAC เยอะเป็นอันที่สามครับบล็อกเกอรี่ครับมีถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ORAC ต่อต้านมะเร็งได้ดีด้วยครับ ผมจะกินทุกๆสี่ชั่วโมงครับ
อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
ฟูจิครับมีคำถามว่ากินอะไรที่มันจะต่อต้านมะเร็งหรือต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีจะได้เลือกกินสิ่งนั้นมีการเรียงลำดับ หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยเพราะปัจจุบันนี้การแพทย์พัฒนาขึ้นแต่คนที่เป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถ้าเลือกกินสิ่งนั้นจะดีขนาดไหนผมไปสืบข้อมูลจากต่างประเทศมาแล้วครับไปดูกันครับ ตัวที่หนึ่งเรียกว่าอาไซเคยได้ยินไหมครับบ้านเราเรียกว่าอาซาอิหรือเราเรียกว่าอาไซมันคือผลไม้ตระกูลปาล์มเป็นพันธุ์ผสมระหว่างองุ่นกับบลูเบอร์รี่ครับบ้านเราก็อาจจะมีขายนะครับเพื่อนๆลองหาซื้อดูทำไมต้องเป็นอาไซครับเพราะว่าในอาไซจะมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินสูงครับและเป็นสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงเลยและป้องกันการเสียหายของเซลล์ได้อย่างดีแต่ที่ต้องระวังบางทีนะครับกินน้ำอาไซแล้วมีส่วนผสมของเป็นน้ำตาลเยอะนะฮะอาจจะทำให้ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพทำให้คุณเป็นเบาหวานทำให้เป็นโรคอื่นๆเข้ามาแทนได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้กินอาไซเป็นออกมาจากผลเลยนะครับไม่ใช่แปรรูปจะดีที่สุดเลยครับหรือไม่ก็เป็นอาไซที่แช่แข็งเอามาปั่นกินน่าจะอร่อยนะครับในผลวิจัยบอกว่านะครับในอาไซนะครับมีค่า ORAC สูงถึง หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อย หนึ่งแสนสองพันเจ็ดร้อย ต่อ หนึ่งร้อย กรัมนะครับอันที่สองอันที่สองก็คือแครนเบอรี่ครับมีถึงนี่ครับเขียนว่า เก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ORAC แครนเบอรี่ทำไมถึงดีนะครับก็เพราะว่ามีวิตามินซีสูงและมีโพลีเฟนอลสูงช่วยป้องกันการเป็นมะเร็งและโรคหัวใจได้ดีมากเลยอันที่สามคือบลูเบอร์รี่ป่าครับซึ่งมีหน่วยถึง เก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ORAC เยอะเป็นอันที่สามครับใช่ครับบอกว่าในนี้มีแอนโทไซยานินสูงและมีสารที่ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งและเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจเลยอันที่สี่คือบล็อกเกอรี่ครับมีถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ORAC มีตัวแอนโทไซยานินเยอะด้วยครับอันที่ห้าราสเบอร์รี่มีทั้งหมด หกพันห้าสิบแปด ORAC เยอะมากเลยครับอันที่หกเป็นอันที่เรารู้จักกันมันคือสตรอเบอรี่มีถึง ห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า ORAC และมีวิตามินซีด้วยและอันที่เจ็ดคือแอปเปิลแต่มันเป็นพันธุ์ Red Delicious Red Delicious คืออะไรผมไม่เคยรู้มาก่อนก็ลองไป search ดูนะครับเขาบอกว่ามีประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ORAC เป็นผลไม้ต่างๆที่เราหากินได้ยากลองไปหาที่อินเทอร์เน็ตดูครับแต่พออันที่แปดอันที่เก้าเริ่มรู้จักครับมันก็คือเชอร์รี่ครับเชอร์รี่มีหน่วยเป็น สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ORAC และอันที่เก้าคือพลัมลูกพลัมนั่นเองครับมีหน่วยเป็น สี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ ORAC และมีวิตามินซีสูงด้วยและอันที่สิบที่เรารู้จักกันและปลูกกันในประเทศไทยก็คือทับทิมทับทิมมีหน่วยเป็น สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ORAC เยอะเลยนะครับในสิบอย่างนี้คุณลองไปหากินดูครับบางทีถ้าเราหาอาไซแล้วหากินยากในประเทศไทยเราลองหากินทับทิมก็เป็นอาหารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระและเป็นตัวที่มีค่าต่อต้านมะเร็งได้ดีครับได้ดีครับลองหาทับทิมน่าจะราคาถูกแล้วก็หากินได้ง่ายครับในทับทิมนี่โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ถามหาถามซื้อเลยนะฮะใครปลูกทับทิมแล้วส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นน่าจะขายดีเลยและในทับทิมนะมีสารที่ชื่อว่า ellagic acid แล้วก็มีสารที่ชื่อว่าแทนนินอยู่ข้างในด้วยดีมากๆเลยครับทับทิมถ้ากินได้ลองเอามาคั้นและกินดูครับและจะบอกให้ครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยนี่คืออะไรเปิดให้ดูเลยนี่ผมกินพวกนี้ครับมันมีพวกโพลีเฟนอลและแอนโทไซยานินสูงนะครับผมจะพกพาไปเรื่อยนี่นี่คือช็อกโกแลต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับช็อกโกแลต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝาดแล้วก็ขมมากครับหนึ่งในนั้นคือตัว ต่อต้าน อนุมูลอิสระและต่อต้านมะเร็งได้ดีด้วยครับ ผมจะกินทุกๆสี่ชั่วโมงครับเพราะว่ากินแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวต่อต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ให้กินหลังอาหารครับ ฝาดมากเลย และอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้หมายถึงว่าเราควรที่จะกินแค่นี้อย่างเดียวครับต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะครับเพราะถ้าเรากินในสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เท่านั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าสารอาหารครบนะครับไม่ได้หมายถึงว่าจะป้องกันโรคได้ทุกโรคหรือไม่ได้หมายถึงว่าป้องกันได้อย่างเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นคุณต้องนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารให้เพียงพอและกินสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้จะทำให้คุณแรงแรงมีสารที่ต่อต้านอนุมูลอิสระและต่อต้านมะเร็งได้ดีครับนอกจากนี้แล้วเพื่อนๆเคยรู้ไหมครับว่าเราต้องกินผักสีรุ้ง คำว่าผักสีรุ้งนี่คืออะไรครับมันก็คือผักที่มีสีเขียวส้มเหลืองม่วงแดงน้ำตาลขาวแต่ละผักนี้มีความสามารถในการต่อสู้โรคต่างๆมากมายที่เราไม่เคยรู้และผมเคยพูดมาแล้วในครั้งที่แล้วใครยังไม่ได้ดูนะครับต้องย้อนกลับไปดูด้วยเพราะว่านะครับมีผักสีขาวงงไหมคืออะไรเช่นกระเทียมครับในผักสีน้ำตาลเช่นเห็ดมันมีสารต่อสู้อะไรได้บ้างความรู้พวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อเพื่อนๆเลยเพราะคนรักษาโรคคือหมอแต่คนป้องกันโรคคือคุณคือคุณ ตัวเราเองรู้เรื่องว่ากินอะไรแล้วป้องกันโรคมันก็จะป้องกันโรคอย่าปล่อยให้คุณป่วยแล้วให้หมอไปรักษาเราป้องกันด้วยตัวเราเองดังนั้นคนที่ป้องกันโรคได้ก็คือตัวเราหรือตัวคุณเองอย่าปล่อยให้เป็นโรคเราจะได้ไม่ต้องเสียเงินกินอาหารดีๆมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคคุณก็จะปลอดภัยมีความเสี่ยงน้อยกว่าครับมีความเสี่ยงน้อยกว่าเสียเงินน้อยกว่าครับดังนั้นครับคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องผักสีรุ้งซึ่งส่วนใหญ่ไม่เคยเรียนรู้เลยว่าสีอะไรช่วยอะไรบ้างสีเหลืองช่วยอะไรสีแดงช่วยอะไรอัลไซเมอร์กินสีอะไรสีน้ำตาลมันช่วยอะไรสีส้มช่วยอะไรตอนนี้ผมพูดมายาวพอสมควรแล้วถ้าพูดยาวกว่านี้บางคนก็บอกว่ามันยาวเกินไปเบื่อเซ็งสำหรับคนที่อยากเรียนรู้มากกว่านี้ผมจะส่ง vdo ฟรีให้กับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆต้อง add มาเป็นเพื่อนของผมย้ำนะต้อง add เป็นเพื่อนของผมนะวิธีการก็คือข้างล่างจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปพอกดลิงก์เข้าไปจะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนและปุ่มแชทตรงแชทเนี่ยก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเติมข้อความว่าขอ vdo ฟรีกินผักสีอะไรช่วยโรคอะไรแล้วผมจะส่ง vdo ฟรีให้กับเพื่อนๆนั้นครับคนที่รักษาโรคคือหมอแต่คนที่ป้องกันโรคคือคุณเจอกันใน vdo ครับ